ปริทปิดพระ ปิดพระ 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 สวยพี่ปริทปิดพระ
สวยสวย
ปิดพระ ปิดพระ ปิดพระพระ
โอ้โหโอ้โหโห
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ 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 กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ปริทด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุดพิเศษนะพี่ ปริทจะนำเหรียญมาแจกพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาร่วมทำกิจกรรมกันนะพี่นะ โดยที่ปริทจะมีมาแจกทั้งหมด สี่ เหรียญนะพี่ นี่ สี่ รายการนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับ ในเหรียญแรกนะครับก็จะเป็นทรงข้าวหลามตัดนะครับพี่ อ่า ชื่อรุ่นว่า มหาอุดนะครับ นี่ นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะพี่ ในเหรียญแรกนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เขาก็จะมาเป็นทรงข้าวหลามตัดแบบนี้นะพี่นะ เออ นี่นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อ อ่า เนื้ออะไรเดี๋ยวเรามาว่ากันนะพี่นะ เดี๋ยวมาดูความสวยงามก่อนนะครับพี่ ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะครับ จะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับพี่ นี่ สวยงามนะครับ ลงยาจีวรนะพี่ ด้านบนจะเป็นคำว่าหลวง ปู่พัดนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นห้วยด้วนนะครับพี่ นี่นะครับ สวยๆนะครับ นี่นะ อ่า ส่วนด้านหลังนะครับ ในเหรียญนี้จะเป็น เอ่อ เป็นพระปิดตานะครับพี่ ปิดตามหาอุดนะ นี่นะครับ มหาอุดนะครับ ได้หมายเลข สี่ศูนย์สี่ นะครับพี่ อื้อหือ ต่อคำว่ากจนะครับ ต่อกจก็น่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ลงยาจีวรนะครับ เออ อันนี้เดาไปคร่าวๆนะพี่นะ เหรียญแรกนะครับ จะเป็นเหรียญนี้นะพี่นะ ส่วนเหรียญที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญนี้กันก่อนนะ ส่วนที่สองก็จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่าหนุนดวง เก้าสิบเก้า นะครับ ในรุ่นนี้จะมาในกล่องสีน้ำเงินนะพี่ ฝาใสแบบนี้นะครับ เออ หนุนดวง เก้าสิบเก้า แล้วก็มีตัวอย่างเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญ จะเป็นเหรียญคล้ายๆหยดน้ำนะพี่นะ นี่ หลวงพ่อพัดปุญญากาโมวัดห้วยด้วน นครสวรรค์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะพี่ มา มาดูกัน นี่นะครับ โอ้โห นะครับ สวยงามนะพี่นะ อันนี้ปริศจำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ แต่ว่าสวยมากนะครับพี่ มา เดี๋ยวมาดูความสวยงามกันนะพี่นะ เออ โอ้โห ลงยาน้ำเงินนะครับ ลงยาเหมือนสีพื้น <laughs> พื้นแบ็คกราวด์ของปริศเลยนะครับ นี่นะครับ งานหน้าหลวงพ่อ อือหือ สวยมากนะครับพี่ เห็นแววตาไหมครับ นี่เป็นจุดเล็กๆนะครับ อืม สวยๆ โครงหน้าหลวงพ่อนะครับ คมชัดนะพี่นะ เป็นผิวเหมือนผิวทองเหลือง เป็นผิวกลับนะพี่นะ ด้านๆนะครับ จะคล้ายๆเนื้อชนวนเหมือนกันนะ นี่นะพี่ งานพุทธศิลป์สวยมากนะครับ ด้านบนจะเป็นพระพุทธนะพี่นะ เออ สวยงามนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น เอ่อ เหมือนเป็นช้างแล้วก็มีปีกนะครับ เออ น่าจะเป็น อืม อันนี้ปริศไม่มั่นใจนะพี่นะ คชสี คชสาร หรืออะไรสักอย่างแล้วกันเนาะ เออ นี่นะครับ สวยงามนะพี่ คมชัดมากๆนะครับ นี่ แล้วก็ลงยาจีวรส้ม สีสดฉ่ำวาวนะครับ ส่วนงานลงยาด้านหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับ ลงยาสีสวยสดมากนะครับ อ่า เป็นพิมพ์ อ่า ด้านหลังจะเป็นผิวเรียบนะครับ นี่ สวยๆ นะ ด้านหลังกันนะครับพี่ โอ้โห นะครับ ด้านหลังจะเป็นพิมพ์ท้าวเวสนะพี่นะ ในเหรียญนี้ นี่ ท้าวเวสสวยคมชัดนะครับ ด้านบนตอกโชคดีนะ เออเหอะ อื้อหือ สวยงามนะพี่นะ สวยงามนะครับ นี่ นี่นะครับ พิมพ์ท้าวเวสสวยมากนะพี่นะ เออ ด้านล่างจะเป็นหลวงพ่อพัดปุญญากาโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะพี่ ได้หมายเลข เจ็ดห้าแปด นะครับ นี่สวยๆนะพี่นะ ผิววิบวับเหมือนกันนะเนี่ย หนุนดวง เก้าสิบเก้า นะครับพี่ เหรียญปีที่แล้วนะครับ นะ อันนี้เนื้อที่สอง หรือว่าเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สามนะครับ เหรียญที่สามคือเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเจริญ หนึ่งร้อย ปีนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างเป็นเหรียญทรงไข่นะพี่ นี่นะครับ มา มาดูกัน อ่า เหรียญนี้นะครับ จำกันได้ไหมพี่ว่าเหรียญรุ่นนี้ปริศเคยนำมาทำกิจกรรมนะครับ ทายผลรางวัล อ่า รางวัลที่หนึ่งนะครับ เป็นสองตัวล่างนะ เออ แต่ว่าในกิจกรรมนั้นนะครับ ไม่มีผู้โชคดีนะพี่ ปริศก็เลยนำเหรียญนี้มาทำกิจกรรมอีกหนึ่งรอบก็คือวันนี้นะครับ นี่นำมาแจกทั้งสี่เหรียญเลยนะครับ อื้อหือ สวยมากนะพี่นะ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ในรุ่นนี้นะพี่เขาได้ฉายาว่าเป็นรุ่นไก่กระซิบนะครับ นี่หน้าหลวงปู่สวยไหมพี่ สวยคมชัดนะครับ นี่แววตาชัดเจน จะบอกว่าเหรียญใหญ่มากนะครับ คุ้มมากนะพี่นะ นี่นะครับ มีไก่สองตัวนะครับ อยู่ตรง อ่า หูพอดีนะครับ ก็เลยได้ฉายาว่าไก่กระซิบนะพี่ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญากาโมนะพี่นะ อันนี้เจริญหนึ่งร้อยปีนะครับ อื้อหือ สวยๆนะพี่นะ นี่ ในสามรุ่นที่ผ่านมาเหมือนปริศยังไม่เคยทำให้พี่ๆได้ชมกันเนาะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นไก่เฝ้าทรัพย์นะพี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะพี่ด้านบนจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ มีไก่ตรงนี้นะครับ นี่ ได้หมายเลขห้าสิบสองนะพี่ หมายเลขห้าสิบสองนะครับ นี่นะ มีตอกภาษาจีนด้วยนะครับพี่ เออ นี่เหรียญที่สามนะครับ แล้วก็เหรียญสุดท้ายนะครับพี่ โอ้โห แต่ละเหรียญนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะ เดี๋ยวมาติดตามท้ายคลิปนะครับว่ากติกาหรือวิธีการร่วมสนุกร่วมทำกิจกรรมจะเป็นอะไรนะครับ ปริศแจกสี่เหรียญเลยนะพี่นะ ในเหรียญสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเออ เสมาจิ๋วนะครับ มงคลเก้าสิบเก้านะพี่นะ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะพี่ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นเสมาจิ๋วนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์หรือเนื้อกระไหลทองแล้วกันเนาะ เออ นี่เสมานะครับ เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับ ลงยาสองสีเนาะ อ่า ขอบแดงบนน้ำเงินนะครับพี่ อ่า นี่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะพี่นะ เป็นเสมาจิ๋วนะครับ ด้านหลังเขาจะเป็นมงคลเก้าสิบเก้า วัดทานทหารห้วยด้วนนะครับ แล้วก็เป็นยันพุทธซ้อน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ ในเหรียญนี้จะได้หมายเลขหนึ่งสี่สองนะครับ หนึ่งสี่สองนะ เออ นี่นะครับ สี่เหรียญนะครับ ที่ปริศจะนำมาแจกในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพียงนะครับ เอฟ ซี นะครับ ร่วมทายเลขท้ายสองตัวนะพี่นะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน เรียกว่าสองตัวล่างเนาะ เออ ว่าจะเป็นอะไรนะครับ โดยวิธีการทายก็คือ พี่ๆก็พิมพ์มาเลยนะครับ ทายกันทั้งหมดสามคู่นะครับ เช่นทาย สิบเอ็ด ทับ สิบสอง ทับ สิบสาม นะครับ แค่นั้นนะครับพี่ แล้วก็ขอแค่ เอ่อ พี่ๆร่วมกันกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับ เท่านั้นเองนะครับ เออ เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะ ผู้ที่ทายถูกคนแรกนะครับ รับไปเลยนะพี่นะ ทั้งหมดสี่เหรียญนี้เลยนะพี่นะ เออ นี่นะครับ ปิดทายผลประมาณ สิบสามนาฬิกานะพี่นะ ก่อนที่ เอ่อ ผลรางวัลจะออกมานะครับ นี่ ก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะพี่นะ อยากให้ทุกๆคนโชคดีนะครับ เออ นี่นะครับ สี่เหรียญนี้สวยๆเลยนะพี่นะ หลวงปู่พัดทั้งสี่เหรียญเลยนะครับ นี่ ยังไงก็ขอให้พี่ๆทุกๆท่านนะครับ โชคดีนะครับพี่ อ่า แล้วมาร่วมสนุกกันครับ สวัสดีครับ
ปริทปิดพระ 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 พระ พระ ปริทปิดพระ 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 พระ พระ